ยตั้งชื่อไทเฮานี่ว่าไปกินดอง ไปเฮาไปกินดอง
เออ เออ
เต่าตกออกมาหลังเพิ่นเตะเบิด อืมเตะเป็นบิงเผอบิงมัน มีเบิ่งในหลังเต่า มันลายเป็นคันเป็นอันนั้นนั่นดิ
เออ เออ
เป็นมาเท่าคู่มือนี่ แล้วก็เลยว่าไปกินดองไปกินดอง เต้า
ไปกินดอง ดองนี่ดองเต้า
เออ อืมเดี๋ยวไปกินดองเต้าหมายความว่าคืออันเฮาว่านั่นล่ะ
<chuckles>
อืม ไปกินดองเพราะว่าเพิ่นตกลงมาล่ะ
เออ
หลังเพิ่นเตะเบิดเป็นบิงเป็นบิงบ้านนี้มาจอดเชื่อกันเห็นบ่น่ะมันเป็นพองเป็นพองเป็นพองมันเป็นนิทานมา
อืม อืม เออ เออ
อืม
จั่งได้ว่าไป ไปกินดอง ไปกินดองติ
เออก็เลยว่าไปกินดอง
อืม
เต้าสองตัวแล้วมาตกลงมาหันดองเต้าเพิ่นก็แตะเบิดเขาก็เลยว่าไปกินดอง
บ่แม่นกินของดองเนาะ
เออ
<laughs>
เขาว่าไปกินดอง
เออ <chuckles>
อืม ก็เลยว่าเอ็ดดองมาเฮาคู่มือนี่
โอ
อื้ ม